อัปเดตรถในโรงแต่งวันนี้ค่ะ ตัวนี้เป็นรถรุ่นสปอร์ตเอเวอเรสต์เจ็ดที่นั่งนะคะ สปอร์ตแต่งสไตล์ Raptor ค่ะ เอ็กซ์ แอล เอส สไตล์ วี ไอ พี ค่ะพี่ๆ เยอะมากจริงๆวันนี้นะคะ นี่มีกระจังหน้าใหม่ด้วยพี่ ตัวนี้ก็รุ่นสปอร์ตนะคะ อยากได้แบบไหนแนวไหนสไตล์ไหนทักหาได้เลยนะคะพี่ๆนะคะรถแนวแบบโทนสีขาวตัดดำนะคะ หรือรถสีเดิมๆนะคะ แต่งล้อแม็กแต่งยางใส่สเกิร์ตกระจังครบเซ็ตนะคะ หรืออยากได้รถแบบสไตล์ Raptor นะคะ แต่งสติกเกอร์รอบคันแบบนี้ ก็ทักหาส้มจี๊ดได้เลยนะ คันนี้ก็รถด้านนอกโรงแต่งนะคะ มีหลากหลายรุ่นนะคะ หลากหลายสไตล์ณวันนี้เลยพี่ อัปเดตให้ดูกันแบบเรียลไทม์เลยนะคะ เอเวอเรสต์แพลตินัมใส่ชุดงาน เอ เค ซี ค่ะ สวยงามมากๆเลย อันนี้เป็นรถรุ่นสปอร์ตนะคะ Special Edition นะคะ แต่ง wrap หลังคาดำด้วย สนใจแต่งแบบไหนแนวไหนสไตล์ไหนโทรหาที่เบอร์นี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะ